กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปความรักของคนเกิดวันเสาร์ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนมีนาคม 2564 นะ ซึ่งก็จะเป็นคำทำนายความรักความสัมพันธ์แบบภาพรวม หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว จากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของคนโสดสนิท แล้วก็คนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วไปตามลำดับนะ โดยก่อนอื่นอ่ะ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมมาจนถึงทุกวันนี้อ่ะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ยก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะ มาเริ่มต้นดูกันเลย หน้าไพ่ความรักคนวันเสาร์ในเดือนนี้ ตัวคุณน่ะจะใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมากเลยนะ โดยที่มีความเด็ดขาดชัดเจน ในหนทางของตัวเอง ไม่คิดจะลอมชอม ยอมเปลี่ยนแปลงในแนวทางที่ตั้งใจของตัวเองเอาไว้เลยนะครับ ส่วนคู่ของคุณน่ะเขาก็ยังมองความรักในแง่ดีอยู่นะ ยังอยากที่จะรักษาความรักที่มีตรงนี้เอาไว้อะแล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุงตัวเอง ให้สามารถเดินหน้าให้สอดคล้องกับความรักที่มีตรงนี้กันต่อไปได้อะ เพราะว่ายังมีความหวังที่ดีในการเดินหน้าพัฒนาความรักไปสู่อนาคตได้อยู่เช่นเดิมนะครับเนี่ย ตรงนี้เรื่องราวอาจจะกลับกันนะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายยอมคู่ของคุณอยู่ก็ได้นะครับ มันจึงเป็นช่วงเวลาที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันในการเดินหน้าไปสู่เป้าหมาย ทั้งของตัวคุณเองที่มีเป้าหมายบางอย่างอยู่รวมไปถึงคู่ของคุณด้วยนะ ที่ยังไม่ยอมแพ้กับความรู้สึกรักใคร่ที่มีตรงนี้แม้ว่าจะมีความรู้สึกหนักเหนื่อยใจอยู่ก็ตาม จะเห็นได้ว่าทั้งคุณและคู่ต่างคนต่างก็มีสิ่งที่หลงไหล มีความยึดติดกับเป้าหมายของตัวเองกันทั้งคู่เลยนะครับเนี่ย มันจึงเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทนในการรอคอยในสิ่งที่ตัวเองต้องการ หรือรอคอยในการกลับมาหาของคู่รักของตัวเองอยู่ก็ได้นะ และถึงแม้ว่าจะได้ไปอยู่กับตัวคนเดียว ไม่ค่อยมีเวลามาอยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่แต่พวกคุณก็ยังมีความสุข มีความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเองกันอยู่นะครับ ไม่ค่อยเดือดเนื้อร้อนใจอะไรกันสักเท่าไหร่นะ เนี่ยไพ่ Hermit บอกว่ามันจะเป็นการใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ได้คิดทบทวนกับเรื่องราวต่างๆ ทั้งสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว รวมไปถึงเป็นการคิดวางแผนเพื่อที่จะหาหนทางแนวทางที่จะเดินหน้า พัฒนาความรักของคุณให้มันเดินหน้ากันต่อไปให้ได้อยู่ครับ คนหนึ่งก็คิดในเป้าหมายของตัวเอง อีกคนหนึ่งก็คิดที่จะเดินหน้าความรักต่อไป ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณนะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยไพ่10ถ้วยบอกว่าเขาก็มีความรักใคร่ที่ดี ยังอยากรักษาความมั่นคง ความเป็นครอบครัวระหว่างคุณกับเขาเอาไว้นะ แม้จะมีปัญหาที่รู้สึกไม่พอใจ มีสิ่งที่เศร้าเสียใจเกิดขึ้นมา แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้กับปัญหาเหล่านั้นง่ายๆนะครับ ยังคงอดทนสู้เพื่อสิ่งที่เขาต้องการอยู่ เขาก็มองคุณอ่ะเป็นเหมือน Emperor คนนี้ คือเป็นผู้นำดูมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากอ่ะ แล้วก็ไม่คิดที่จะโอนอ่อน ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขาเลยไงเนี่ยครับก็ต้องยอมคุณตรงจุดนี้ไปนะครับ หรือกลับกัน Emperor ก็หมายความว่าตัวเขาอ่ะก็พยายามรักษาสถานะที่ดีของตัวเองเอาไว้ เพื่อให้ความรักต่างๆเนี่ยมันยังคงมีความมั่นคงอยู่เหมือนเดิมก็ได้นะ ทีนี้เราดู Oracle กันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการบอกให้คุณอะ มองสิ่งดีๆทางความรักมองแต่ด้านดีๆที่มีในใจเอาไว้ก่อนนะ ไม่ว่าจะมีปัญหาความขัดแย้งมีสิ่งที่ไม่ดีอะไรเกิดขึ้นมา แต่ก็อย่าปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกแย่ๆต่างๆเนี่ยมันเข้ามาทำร้ายกัดกินกับความรักที่มีในใจลงไปอะ ถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรกันแล้วคู่ของคุณเนี่ยต้องเป็นฝ่ายยอมโอนอ่อนผ่อนตามคุณอยู่อะ คุณก็ควรจะปล่อยใจปล่อยความรู้สึกแย่ๆลงไปแล้วก็เห็นใจคนรักของคุณเอาไว้สักนิดหนึ่งนะเป็นการให้โอกาสกับความรักของคุณนะ หรือกลับกันถ้าหากว่าคุณเป็นฝ่ายที่ต้องยอมคนรักของคุณอยู่อะที่เขาเป็นคนที่มีความเด็ดขาดมุ่งมั่นตั้งใจในทางของเขาอยู่อะ อาจจะหนักเหนื่อยเหนื่อยใจอยู่บ้างอะแต่ก็ขอให้คุณอดทนต่อสู้กับมันต่อไปนะครับ มองความรักในแง่ดีให้มันเป็นกำลังใจที่คุณจะเดินหน้ากับมันต่อไปดีกว่า ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยดูแล้วก็น่าจะมีแนวโน้มของความรักเข้ามาสู่ตัวคุณนะ เนี่ยแล้วมันจะมาจากเรื่องหน้าที่การงานนะ คุณอาจจะเดินทางไปทำบางสิ่งบางอย่างแล้วก็พบเจอคนที่เข้ามาตรงนี้ หรือไม่ก็เป็นคนที่ร่วมงานทำงานด้วยกันนะ แต่ทีเนี้ยคนที่เข้ามาเขาอาจจะเป็นคนที่ดูมีอิสระในตัวเอง เป็นคนที่มั่นใจในแนวทางของตัวเองอะไม่ค่อยอยากยึดติดกับใครไงความรักตรงนี้อะอาจจะมีคนนึงอะอยากจะเดินหน้าอยู่คนเดียวเลยแต่อีกคนนึงอะยังไม่พร้อมจะมีคนรักคู่รักตรงนี้ไง แต่ถึงแม้ว่าจะมีแนวคิดความคิดที่ไม่ตรงกันน่ะมันก็ถือว่ามีความรักดีๆเกิดขึ้นมาในใจของคุณแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายในคนในใจของคุณน่ะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ ในความคิดของเขาเนี่ยไพ่เก้าเหรียญก็บอกว่าเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดูดีแล้วก็มีความมั่นคงสมบูรณ์ในตัวเองอยู่แล้วอ่ะเหมือนยังปิดใจไม่อยากที่จะให้มีความรักเข้าไปสู่ตัวคุณน่ะ เขาก็เลยมีความคิดมากกังวลกับความรักตรงนี้อย่างมากเลยอ่ะเพราะดูเหมือนว่าคุณเนี่ยจะมีความเด็ดขาดชัดเจนในแนวทางของตัวเองนะ คิดแล้วก็เชื่ออะไรอยู่เนี่ยก็จะทำอย่างนั้นให้มันถึงที่สุดอ่ะ แล้วก็เป็นการมองในเรื่องการเดินหน้าเดินเรื่องในการทำสิ่งต่างๆร่วมกันน่ะเป็นการมองในเรื่องการงานการติดต่อต่างๆเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าความรักนะครับ ในขณะเดียวกันน่ะเขาก็เข้าใจในเหตุผลตรงนี้นะ แม้จะรู้สึกไม่ดีบ้างอ่ะแต่เขาก็ยอมอดทนอยู่อ่ะ แล้วทั้งหมดอาจจะกลับกันก็ได้นะครับอาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้อ่ะที่วางท่าทีนิ่งๆใส่คุณอยู่อ่ะ ทีนี้เราดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ ก็น่าจะเป็นการบอกว่าความรักที่เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่เข้ามาแบบผิดที่ผิดเวลาไม่เหมาะสมสักนิดหนึ่งนะ คุณอาจจะมีเรื่องหน้าที่การงานที่มันต้องให้ความใส่ใจทุ่มเทกับตรงจุดนี้มากกว่า จะมาปล่อยให้เรื่องราวความรักต่างๆเนี่ยมาเป็นตัวนำในการเดินหน้าทำสิ่งต่างๆไม่ได้นะ คุณต้องมองในเหตุผลความเป็นจริงเอาไว้ก่อนนะครับคือไม่ผิดหรอกที่จะรักกันนะ แต่ต้องควบคุมให้สิ่งต่างๆเนี่ยมันเดินหน้ากันต่อไปได้โดยที่ไม่มีอะไรเสียหายนะ โอเคทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วบ้างนะ หน้าไพ่คนวันเสาร์ที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานแล้วเนี่ย ดูแล้วมันจะเป็นช่วงเวลาของการที่มีความคิดหวาดระแวงมีความสงสัยในตัวกันและกันอยู่นะครับ เนี่ยมันเกิดจากการที่มีการเดินหน้าเดินทางแยกตัวออกจากกันนะเป็นความรักระยะไกลระหว่างคุณกับคู่หรือไม่ก็มีคนหนึ่งที่มีธุระหน้าที่ของตัวเองค่อนข้างเยอะมากทำให้ดูจะยุ่งวุ่นวายในชีวิตของตัวเองไม่ค่อยมีเวลาในความรักกันสักเท่าไหร่พอมีความห่างเหินเนี่ย มันก็เริ่มมีความคิดระแวงสงสัยแล้วก็มีความหึงหวงเกิดขึ้นมานะครับและที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่ามันเป็นความรักที่มีมากเกินไปเหมือนกับว่ารักมากก็เลยห่วงมาก ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ ในความคิดของเขาเนี่ยอัศวินเหรียญบอกว่าเขามองว่าความรักตอนนี้มันดูหยุดนิ่งราบเรียบมากเกินไป เหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยมีเวลาใส่ใจกับตัวเขานะครับ จริงอยู่ว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่มันชัดเจนขนาดนั้นนะแต่เขาก็อดคิดมากไม่ได้อยู่ดี เขาอยากให้คุณเสียสละเวลาแบ่งเวลามาให้เขาบ้างนะครับ รวมไปถึงการที่ตัวคุณเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นเด็ดขาดในตัวเองเหมือนกับจะไม่ยอมอะไรกับเขาเลย เขาเรียกร้องอะไรคุณก็ไม่ทำให้แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงคุณได้ต้องเป็นฝ่ายยอมแพ้คุณตลอดไง เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะยอมคุณแต่ในใจของเขาก็มีปัญหาความขัดแย้งที่ไม่ยอมรับอยู่นะ แต่เขาก็คงไม่สามารถแสดงออกไปได้ แต่ก็มาคิดมากกังวลกับสิ่งต่างๆแล้วก็มาสอดส่องหึงหวงคุณอยู่แบบตอนเนี้ย เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคนวันเสาร์เองหรือว่าชาวส่องนะ ที่ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองแล้วก็ละเลยกับคู่ของตัวเองไปยังไงก็ลองหันมาใส่ใจดูแลคู่ของตัวเองกันไว้บ้างนะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการแนะนำให้คุณนะควรจะมองเห็นคุณค่าของความรักที่มีมองเห็นสิ่งดีๆที่มีต่อกันเอาไว้นะครับ ความรักของคุณนะก็คงเดินหน้าผ่านอะไรมามากมายนะ เวลาผ่านไปมันก็เริ่มมีความเฉยชินชินชาในตัวกันและกันนะ อย่าลืมที่จะใส่ใจดูแลความรักตรงนี้ลองหันมาคิดทบทวนเห็นคุณค่าในความรักที่มีกันตรงนี้เอาไว้บ้างนะครับ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคนวันเสาร์นะพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขในชีวิตรักหาทางออกในปัญหาเรื่องราวต่างๆได้แล้วก็สามารถรักษาความรักที่ดีเอาไว้ได้ตลอดเดือนมีนาคมนี้นะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ